สวัสดีค่ะระมนนะคะวันนี้ค่ะมาเจอกับระมนแบบนี้ดังนั้นระมนมีตัวช่วยหรือว่าเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกันอย่างแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ระมนรับประทานเองนะคะรับประทานมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลดีจริงๆเพราะว่าใครที่เจอเนี่ยก็มักจะทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าเด็กฉีดสเต็มเซลล์หรอหรือว่าไปฉีดพวกหน้าเด้งหน้าเด็กมาหรือเปล่าบอกเลยว่าเป็นคนกลัวเข็มนะคะก็คือโดนได้บ้างแหละแต่ว่า ถ้าต้องฉีดเยอะๆเนี่ยเป็นลมแน่นอนนะคะดังนั้นระมนก็มีตัวช่วยค่ะที่ไม่ต้องเจ็บตัวแต่ว่าเห็นผลชัดและที่สำคัญเลยนะคะรับประทานง่ายมากรสชาติอร่อยค่ะกับตัวช่วยในการหน้าเด็กของระมนนั่นก็คือ PhytoSC Plus ค่ะกล่องเขาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ด้านในนะคะก็มี 12 ด้วยกันซึ่งเขาเป็นสเต็มเซลล์ค่ะที่เรียกว่ามีสารสกัดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะตามด้านหลังนี้ ฤทธิ์ยาวมากแต่มันดีจริงๆค่ะเพราะว่าวิธีการที่คุณจะได้รับสารอาหารแบบเต็มที่เนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าเวลากินเนี่ยกว่าจะผ่านนะคะระบบน้ำย่อยบางทีมันโดนกัดเซาะไปบ้างแล้วแต่ตัวนี้ค่ะนะคะเขาบอกว่า อมเพียงแค่ใต้ลิ้นค่ะนะคะแล้วก็ทางที่ดีดีที่สุดคืออมก่อน ทานอาหารเช้าช่วงเช้าดีที่สุดนะคะอมไว้ใต้ลิ้นและใต้ลิ้นเราเนี่ยเขาบอกว่ามีพวกเส้นเลือดในการดูดซึมได้ดีก็จะละลายไปเรื่อยๆแล้วก็ดูดซึมและก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนี่คือตัวช่วยนะคะที่วันนี้นะระมนนำมาฝากกันกับ PhytoSC Plus ค่ะ
못된 여자란 걸 난 왜 알면서도 왜 너를 갖고 싶은 건지 넌 나만 보게 돼.